ไปซ่อมกันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ได้
How dare you บังอาจมากมองกู เอาไปไหนกันหมด บังอาจ
อุ้ยแบงค์
ฮะ
กูจะเป็นเสียแล้ว
อะไรวะ
กูจะเล่นหุ้น
บาคาร่าแน่เลย
ไม่ใช่
<laughs>
หุ้นไอ้หุ้นจริงๆเลยอะ
บาคาร่า
แต่ล่าไม่ไหวป่ะเพื่อนแม่งหมดตัวไปหลายคนแล้วไม่เอา
อย่าไปเล่นเลยการพนงกันมานาน
นี่เล่นหุ้นจริงๆเลย ไปสมัครที่ธนาคารแล้ว
เล่นหุ้นน่าสนไหม
มึงต้องศึกษา
เล่นไม่เป็นไงกูเนี่ย
กูก็ไม่เป็นนะกูมีแอปนี่อยู่เนี่ย IQ Option ไม่มีให้เราฝึกด้วยนะว่าต้องเทรดยังไงแต่ถ้าลงจริงกูคงไม่กล้าเทรดเยอะไอ้
อืม
มัวแต่มองใช่ไหมไม่ลองหน่อยเลยใช่ไหม
<laughs> ขอฝึกกันลงอาจจะลงสัก1 เหรียญนี่ฮะ1 เหรียญก็กำไรก็ 0.86 ก็27 บาทอะ ชั่วโมงหนึ่งจะได้สักกี่บาทเดียว
เอาอีกคนไปไหนวะไม่มาช่วยเพื่อนเหรอ คนไปไหนเนี่ยไม่มาช่วยเพื่อนเหรอ เพื่อนล้มสามแล้วนะไม่มาแล้ว ลงมาดิ ลงมาลงมา เพื่อนล้มสามแล้วนะลงมาที่ ลงมาลงมาได้แล้ว ทำลายกำแพงรอเลย เฮ้ย มันคานขึ้นไปข้างบนแล้ว ลงมายังวะ ลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมากูก็แขวนเลย ลงมากูก็แขวนเลย ลงมาลงมา ดิ้นยังวะไปดิ้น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  นี่ดิ เอาไอ้นี่แล้ว <laughs> ไอ้นี่มันคานลงวะ เอาไปไปไป
นิยมหมูแดง
<laughs> ไอ้นี่ตลกว่ะอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเล่นอะไรกัน rerank เหรอ เกมยังไม่ทันเริ่มเลย เอาไปเราอะ โอ้ อ่ะไปไปไป เอาไม่ดึงอ่ะ เอาดึงดิเฮ้ย ดึงดิ ไปดึง
ตังนาโมกาโก
เออไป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 ดึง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 
ตังนาโมกาโก
อ้าวดึงดึง เอาไปไปไป
ข้าวแบงค์อ้อย
ซ่อมเครื่อง
จะมีอะไร
อ้าวอะไรของมันหนีไปไหนวะ หนีไปไหน อืมอืมอืม อืม อันนั้นไปไหนละอีกคนหนึ่งไปไหนละ อีกคนคานไปไหนวะ เอาไป ดึงเพื่อน ดึงเพื่อนสี เอาดึงเพื่อนเร็วดิ้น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 
อายุเท่าฉัน อีก3 ปี
อ้าวเมื่อไหร่จะดิ้นหลุดละเฮ้ย เออหลุดสักทีโอ้โห ดิ้นนานนาน เอาไม่ดึงเพื่อน อุ้ยนี่ เห็นแก่ตัวเนี่ยอ๋อดึงดึงดึง
เผามันเค็มอยู่นะใส่พริกไม่ใส่เกลือได้หรือเปล่า
ไปไป
พริกเผา
ไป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 ยาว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 
ใส่เกลือไปด้วยนั่นแหละ
ยาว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 
อันนี้ตำพริกไม่
แต่มันขุนมันจาม
อืม ไม่ใส่เกลือตำพริกอะไรมันไม่ขาดไงต้องใส่เกลือ
อ๋อ อะไรชี้มาชงมาชี้ชงชี้นี่มานี่มานี่
ใส่ เกลือไปด้วย
ชี้เหรอ โอ้แทงหลังแทงหลัง อีแค่ อ๋อนี่ไม่ เย็ดเค ของจริง อ้อนไงอ้อนอ้อนมานี่มานี่มานี่ นี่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  เออนี่นี่ <laughs> ไอ้ไอ้ เออ เอาผิดตัวผิดตัว ผิดตัวผิดตัว โอ้ตะขออยู่ไกลไกล ขออยู่ไกลไกล เฮ้ย ไปไหนเฮ้ย อืมอืม อืมแทง ถ่ายรูปหน่อยโอ้โหถ่ายในพงหญ้าด้วย ทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ทำอะไรกันวะเนี่ย ทำอะไรกันวะเนี่ย เออแรงก็ไม่ได้เกมไวแท้ เอ้ยได้วะ ได้เหรอ แล้วทำไมไม่ขึ้นน่ะ กี้ก็2 เม็ดทำไมไม่ขึ้นวะ ทำไมเมื่อกี้ว่าทำไมเมื่อกี้ก็ทำไมเหมือนแรงมันเท่าเดิมวะ เมื่อกี้มันก็ขึ้นแล้วนี่ เออทำไมแรงไม่ขึ้นน่ะบั๊กปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เนี่ยมันบวกหนึ่งแต่ทำไมแรงกูไม่ขึ้น ดูดิโอ้โหกู จะต้องสิงอยู่แรงนี้ตลอดเลยเนี่ยเหมือนบั๊กเลยฮะแรงไม่ขึ้น